โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านนะ อยู่ผม QBD Gamer วันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Anime Fighter Simulator อีกแล้วนะผมก็หลังจากที่มันปิดตัวไปได้ประมาณเกือบสัปดาห์หรือสัปดาห์หนึ่งไม่รู้แต่ปิดไปนานมากๆ ก็ หลังจากการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้รู้ว่าก็ทำให้ผู้เล่นนั้นตกไปพอสมควร ซึ่งผมจะไม่ขออธิบายชี้แจงในส่วนของอัปเดตที่มาตอนนี้นะผมแต่แน่ๆเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างที่ไซตามะเขาเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะผมซึ่งผมค่อนข้างจะผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องดีไซน์เสื้อผ้าของเขานะครับแต่ว่าหลังจากที่เล่นมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะจำเจพอสมควรก็เลยค่อนข้างที่จะเบื่อนะครับในคลิปที่แล้วผมได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าไซตามะระดับ Shiny นะผมซึ่ง trail กำลังจะเริ่มผมจะไม่ไปนะผม เพราะตังค์เยอะแล้วนะคลิปที่แล้วได้ทำการรีวิวตัวละครระดับ Shiny ไปครับผมในส่วนของคลิปนี้ก็ต้องรีวิวระดับเดียวกันครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าอนาคตผมต้องรีวิวต่ำกว่านี้แน่นอนครับ <laughs> เพราะผมไม่มีโอกาสหาได้แล้ว ตัวละครนี้มันก็มีมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้มีคนทำไปหรือยังแต่ผมก็จะผมก็จะทำเหมือนเดิมนะเพราะว่าเพิ่งได้นะครับเอาจริงตอนนี้มันมีด่านใหม่ที่ชื่อว่า Destiny ก็คือเป็นด่านของเรื่อง Fate นะแต่ว่าก่อนที่มันจะเป็นเรื่อง Fate เนี่ยมันเป็นเรื่องของเจ็ดบาปมาก่อนซึ่งตอนนี้นะผมมีชื่อว่า เก้าบาปนะผม <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรกับเก้าบาปรู้สึกชอบมากๆเลยมันเท่ดีไหม โอเคผมซึ่งทุกด่านจะมีตัว craft ซึ่งมีระดับ Shiny เหมือนกันทุกๆ patch ก็จะมี meta ของมันทุกๆด่านก็จะมี meta นะผมด่านใหม่มา meta ก็เปลี่ยนนะครับซึ่งผมจะมารีวิวมันก่อนที่มันจะอัปเดตกันนะเพราะว่า <laughs> ไม่มีใครทันอาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่รู้แต่ผมพูดไปก่อนว่าไม่มีคนทันนะครับเพราะว่าเพื่อนผมก็ไม่ทันกันนะครับเยี่ยมก็ในส่วนของตัวละครที่ผมจะรีวิวก็คือตัวละคร Shiny เหมือนเดิมซึ่งก็ต้องใช้ Mystic Shiny มิลิโอดัสนะต้องใช้ต้องใช้ตัวละครระดับ Mystic Shiny ห้าตัวแล้วก็รวมไปถึง หิน craft อีกยี่สิบชิ้นนะผมก็คือต้อง craft ตัวนี้นั่นเองก็คือระดับ Shiny Demon Varat ปะ เวลาทีออสอ่านไม่ออกแต่ผมเรียกมิลิโอดัสแล้วกันนะขอเรียกตามชื่อมันนะครับผม ใช้เยอะนะเยอะเยอะไอหินเนี่ยเยอะมาก <laughs> โอเคได้ผมเพิ่งได้ผมเพิ่งได้หินครบมาวันนี้นี่ก็เลยจะรีวิวกันเลยนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ค่อยได้อัพเวลพี่แกเท่าไหร่ก็จะไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าเท่ชูวิงงอ งอ เป็นอะไรบ้าง เอช ดี Effect งะ <laughs> ไม่เลิกก็ค่อนข้างที่จะ แสบตาพอสมควรเลยผมชอบปีกมากเลยอะ ในร่างครับปกตินะผมจะเป็นตัวสีม่วงไม่มีปีกไม่มีอะไรเลยไม่มีออร่านะผมจะเป็นแค่ตัวสีม่วงๆผมสีดำอย่างนี้เลยแต่แต่ว่าในส่วนของร่าง craft ในระดับ Shiny ก็จะกลายเป็นผมสีเหลืองผิวสีครีมปกติแล้วก็มีปีกด้วยนะผมผมยาวขึ้นด้วย ในส่วนของ damage เริ่มต้นนะผมก็จะอยู่ damage เลเวลหนึ่งนะจะ damage อยู่ที่สามร้อยยี่สิบนะผมซึ่งแรงกว่า อ่า Dark One นะผมแรงกว่ามาเอลหรือมันชื่อว่าอะไรนะผมนึกชื่อก่อนเอสตารอนซ่านะผมในร่างของธรรมดานั้นจะแรงกว่าถึงคือสลับเลขกันเลยจากสอง สามเป็นสาม สองนะผม เจ๋งแต่ถ้าเป็นร่าง Shiny ก็ไม่มีใครสู้ได้เหมือนเดิมนะผมร่าง Shiny จะเก่งที่สุดในบรรดาของตัวรับนะโอเค มารีวิวในส่วนของเอฟเฟกต์ก็หน้าตาประมาณนี้ไม่มีอะไรมากดาบเท่ดีจังเลย เปรียบเทียบกับ อ้าวชิปหายไปหมดแล้วดีกว่า ช่างมันนะครับ ตอนนี้ผมเมลิโอดัสผมอยู่ที่ระดับเป็นเลเวลร้อยสี่สิบห้านะผม damage อยู่ที่ สองจุดสาม บี แล้วก็มี passive เป็น Leech สองนะผมพอดียังไม่ได้ passive ดีๆสักเท่าไหร่ ก็มาลองรีวิวกับตัวที่ชื่อว่าเซลดอร์กันดีกว่านะผม แต่ชุดตัวนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนนะ โอเคผมงั้นก็เพื่อเป็นการเสียเวลาผมว่าผมไปรีวิวเต็มๆกันเลยดีกว่าผมโอเคผมจะรีวิวกับตัวนี้อ่ะโอเค กดตีเลยแล้วกันนะผมนี่คือตีค้างไว้นะ และเวลา skill ก็ใช้เวลาตีประมาณสี่ฮิตนะครับสามโอเคสี่ฮิตนะผมปุ๊บไหนดูซิมันจะใหญ่ไหม โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้แสบเดี๋ยวเดี๋ยวแสบตาแสบตาผมขอเปลี่ยนทำเททำเลนิ่งนะ เราดู skill ชัดๆระยะไกลๆหน่อยพอดีใกล้ๆมันดูไม่เห็นจริงๆแสบตามาก งอ นี่มันเท่นะ คือผมว่ามันเข้าธีมกันกับเอสตารอนซ่ามากเลยนะเดี๋ยวลองมาคู่กันดิเพราะว่าผมว่ามันเท่จริงๆเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้มันไม่แรงเอาตัวนี้ดีกว่าแรงกว่าอีอี ไปเลยเอสตารอนซ่ากับเมลิโอดัสนะผม เอสตารอนซ่าใช้ cooldown โอ้เยอะกว่าเมลิโอดัสนะโอ้โหแสบตาดีจริงๆเลยเมลิโอดัสผม Dark One เงี้ยว เนี่ยมันคือมัน คือผมว่ามันเข้าธีมกันมากนะในส่วนของสองตัวนี้เดี๋ยวผมลองไปรีวิวกับ จอมมารดีกว่าจักรพรรดิปีศาจปะ นั่นแหละ ทำไมมันตัวเล็กอะ อ๋อผมจะได้ว่ามันตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอหรือว่ามันเปลี่ยนแล้ว มัน มันมันมันเป็นมันเป็นมัน <laughs> น่ารักจังวะ <laughs> โอเคเพื่อการเสียผมว่าผมตีเลยดีกว่า ก็จะผมจะพยายามหาช็อตที่มันแบบ skill มันค่อนข้างจะพร้อมกันนะ นี่ไงพร้อมกันแล้ว แต่ว่าเอสซารอนซ่าจะไล่นานหน่อยนะ ก็ได้แหละครับผม ในส่วนของตัวนี้ก็ผมค่อนข้างที่จะโอเคกับมันเพราะว่ามันมีออร่านะผมเพราะว่าเปรียบเทียบ mythic shiny ผมมีอยู่สองตัวตอนนี้ก็คือเอ้ระดับที่เป็น craft shiny อ่ะผมจะมีอยู่แค่สองตัวก็คือไซตามะกับ มิลิโอดัสนะผมมีกันแค่ผมมีแค่สองตัวนี้ผมเลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะปลื้มปิติทั้งสองตัวนี้พอสมควรไซตามะที่ได้มาครั้งแรกก็ ปังมากๆแล้วก็มิลิโอดัสที่มาตอนนี้ก็เท่ดีนะผมชอบสีชมพูนะผมโอเคแล้วก็มาสรุปกันดีกว่าในส่วนของมิลิโอดัสนะผมการใช้ skill ของมิลิโอดัส shiny ก็คือจะต้องตีก่อนสี่ฮิตถึงสามารถใช้ skill ได้หนึ่งทีนะผมแอนิเมชันผมรู้สึกว่าเวลาของมันนี่มันค่อนข้างที่จะโอเคมันไม่ได้ช้าเกินไปไม่ได้เร็วเกินไปแถมจำนวนฮิตค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะผมเอาจริงๆผมว่าเรื่องนี้มันไม่ค่อยสำคัญมากอยู่ที่ความพึงพอใจของผมนะครับความความพึงพอใจของคุณผู้ดูและคุณผู้เล่นนะครับผม คุณผู้ฟังนั่นแหละว่ากันไป ไม่มีอะไรมากผมก็แค่ผมใช้เวลาในการหาตัวนี้ค่อนข้างที่จะนานนะผม ผมเปิดตู้ในส่วนของด่านเก้าบาทไปประมาณ ห้าแสนโลนะ ทั้งหมดผมสุ่มมา แปดแสนเก้า ก็คือ มากกว่าครึ่งเนี่ยผมสุ่มไปด่านนี้หมดเลยก็คือ Sin Star แล้วก็จะเป็น Destiny Star นะนี่คือด่านใหม่ที่กำลังสุ่มที่ผมผมเพิ่งสุ่มไปแสนเจ็ดนะผม ก็นั่นแหละครับ ก็มากกว่าครึ่งก็คือด่านนี้ก็เลยได้มาห้าตัวกับ เอสรอนซ่าประมาณ สี่ตัวนะผมไม่รู้เยอะไหมสำหรับผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันเยอะไหมแต่ว่าผมว่ามันเยอะแหละสำหรับผมนะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ เอลิดัส Shiny ผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ หรือไม่ว่าจะเป็นใครที่มานั่งดูแค่แอนิเมชันผมก็ไม่โกรธอะไรผมขอขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับ ก็ถ้าชอบก็เหมือนเดิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ ถ้าพูดติดขัดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆ พอดีไม่ได้ทำนานแล้วลืมว่าต้องพูดอะไรบ้างเอาจริงก็ต่อให้แต่ก่อนก็ยังพูดไม่ถูกอยู่ดีนะครับ <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้ส่วนของวิดีโอระดับ Shiny นะผมมาอวดนิดนึงพอดีเพิ่งมีนะครับ ผมก็คงเก็บทำกิลกาเมสต่อตอนนี้เพิ่งมีแค่สองตัวก็รออีกสามตัวแล้วก็หาหินให้ครบอีกอีกสามก้อนนะก็ผมได้เมื่อไหร่ผมจะมารีบมารีวิวให้ให้ได้ดูก่อนใครเลยนะถ้าทันคนอื่นเขา <laughs> โอเคผมก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ